สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับผมจะเอาคลิปเก่าๆนะครับของผมมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเป็นงานเลี้ยงปีใหม่นะครับในบริษัทที่ผมทำงานอยู่นะครับก็ถูกเชิญให้ไปเป็นแขกรับเชิญในงานเลี้ยงนะครับมาดูกันว่าผมจะปังหรือจะผันนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอกด ติดตามกด s u b สไคร b ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกําลังใจนะครับให้กับการำทำคลิปต,ต่อไปของผมด้วยนะครับไปรับชมกันได้เลยจ้าทิปีละทุกเป้าปีละจะเห็นอกมาอยามาทุกเขาคือเล่าจะเห็นเจ้าเธออะไรนะ ากปาแค่จะบใองยมาทวนวนมอเาทำเหมือนมองห่างอาต้อเกนะเชิญโดนโดนใจตายไปซกันขอบคแล้าาเจเป็นยาง អ <laughs> ្នកគោរពខាងនេះពួក i'm oh, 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 oh. <laughs>